สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้เจี๊ยบมีเรื่องสุขภาพร่างกายมาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะ เจี๊ยบอยากจะบอกว่าเจี๊ยบลองกิน Grape seed มาแล้วนะคะหนึ่งกระปุก เจี๊ยบรู้สึกว่าหน้าเจี๊ยบสว่างขึ้นใสขึ้น แล้วก็เลือดลมดีขึ้น หมายถึงว่า Grape seed นะคะ มันไปช่วยให้แบบภายในร่างกายเลือดเราไหลเวียนดีนะคะดังนั้นผิวพรรณเราก็จะสดใสนะคะ นี่ค่ะมันก็จะสดใสภายในสู่ภายนอกเลยนะคะ มันก็ดีขึ้นมากๆ จากเมื่อก่อนเพื่อนๆคงจะรู้นะคะ ว่าเจี๊ยบเป็นคนที่แบบว่ามีสิว เป็นคนที่สิวฮอร์โมนผิดปกติ แล้วเป็นคนที่แบบว่าอยากกินอะไรเข้าไปเรื่องอาหารเผ็ดเค็มหรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มของผู้ใหญ่นะคะ กินแล้วก็วันรุ่งขึ้นเจี๊ยบก็จะมีสิวตามนี้นะคะ เยอะมาก แต่พอเจี๊ยบได้กิน Grape seed ไปกระปุกนี้แล้วรู้สึกว่ากับหมดกระปุกหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นมาก แล้วเจี๊ยบก็เลยไปซื้อกระปุกที่สองมาใช้ แล้วก็เจี๊ยบก็กิน collagen ด้วยนะคะ กิน Grape seed ของสวิสนะคะ เป็นของแท้ที่ในออสเตรเลียเขาแบบว่า แต่ที่เมืองนอกนะคะเขาไม่มีการที่จะว่าของก๊อปของก๊อปของอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ เราจะก็กิน collagen ควบคู่กันไปนะคะ รู้สึกว่าผิวเจี๊ยบสดใสขึ้นเพราะเพื่อนๆที่ทำงานที่โรงพยาบาลก็ทักว่าเจี๊ยบดูผิวใสขึ้นใช้ครีมอะไรเนี่ยคะส่วนมากเจี๊ยบจะถูกถามบ่อยมากที่สุด เวลาไปทำงานว่าใช้อะไรใช้ครีมอะไรแนะนำหน่อยนะคะ เราจะบอกว่าครีมที่ใช้ทาหน้าจะใช้ยี่ห้อเดิมๆตลอดไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่นะคะ แต่ที่จะมาถูกใจก็ต้องมาถูกใจ Grape seed นะคะ แล้ว Grape seed มันแบบว่าถ้าใครมีพิษสารพิษในร่างกายอะไรเงี้ยมันจะขับออกมาหมดเลยนะคะ แล้วเจี๊ยบอยากจะบอกว่าในช่วงโควิดแบบนี้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆหันมาสนใจรักตัวเอง รักสุขภาพบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราแข็งแรงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรายังมีโอกาสได้ทำงาน แล้วเวลาเราทำงานปุ๊บเราก็มีเงินส่งกลับไปให้ครอบครัวเราที่เมืองไทยได้นะคะ แล้วเจี๊ยบอยากจะบอกว่า ถ้าปีหน้าจะมีโอกาสได้กลับเมืองไทยเจี๊ยบรับรองนะคะ ว่าจะต้องซื้อ Grape seed เนี่ยไปฝากแม่กับพ่อแล้วก็น้องๆด้วยนะคะ รับรองเลยค่ะ ว่าต้องได้กิน Grape seed แล้วแม่เจี๊ยบกับน้องสะใภ้เจี๊ยบยังไงก็ต้องได้กิน collagen ตัวนี้นะคะ แต่เกิดพ่อกับน้องชายคงจะได้กิน Grape seed แบบนี้นะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เพราะว่ายังไงตอนนี้สุขภาพก็ต้องมาก่อนเสมอ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ อย่าลืม Grape seed ตัวนี้นะคะ แล้วก็ collagen ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ลองพิมพ์เข้ามาใต้คลิปได้นะคะ ไม่รู้ว่าเจี๊ยบจะจัดส่งได้ไหม เพราะว่าช่วงนี้มันติดโควิด ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดใคร take time ได้ ใครรอได้ก็ 3-4 อาทิตย์เจี๊ยบจะส่งให้นะคะ ก็เป็นลองเข้าไปใน Google ก็ได้นะคะ Grape seed ดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสั่งซื้อที่เจี๊ยบนะคะ รับรองจะพาไปทำคลิปที่ร้านขายยาที่ร้าน pharmacy ที่เจี๊ยบจะไปซื้อให้เลยนะคะ แล้วก็จะจัดการนำส่งให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ แต่ขอเป็นออเดอร์แท้ๆนะคะ แบบว่ามาส่ง ID ไลน์มาจี้มาจะมาคุยไม่ได้นะคะ ต้องขอให้เป็นจริงๆนะ รู้ไหมคะ นี่นะคะ เพื่อสุขภาพ รับรองผิวพรรณคุณจะขาวใสขึ้นได้แน่นอนนะคะ ตรงไหนก็ขาวค่ะ รับรองแขนนะคะ แขนก็จะขาวแบบ เนี่ย ดูแขนอะแขนเจี๊ยบมาขาวกว่าหน้าเจี๊ยบอีกอะแต่แบบขนาดแต่ไม่ได้ทาครีมนะ ตอนเช้านี้เจี๊ยบใช้ครีมกันแดด นี่เจี๊ยบไม่ได้แต่งหน้านะคะ เจี๊ยบเขียนแค่คิ้วกับปาก แต่หน้าเจี๊ยบจะไม่ได้มีแป้งฝุ่น ไม่ได้มีแป้งเด็ก ไม่ได้มีรองพื้น ไม่ได้มีแป้งอะไรทั้งนั้นนะคะ มีแค่ครีมบำรุงกับครีมกันแดด แต่ผิวเจี๊ยบก็ไม่ได้กันแดด เพราะว่าชอบใส่เสื้อแขนยาว เพราะว่ามันหน้าหนาว ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวนะคะ ตรงอื่นก็ขาวด้วยนะคะ ขาวหมดเลย ขาวจนแบบ อุ้ยแบบขาวขึ้นอะขาวขึ้นได้ชัดจนเพื่อนๆที่ทำงานโรงพยาบาลทัก ยังไงวันนี้เจี๊ยบก็อยากแนะนำสิ่งที่ดีให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงรักษาตัวรักษาสุขภาพนะคะ จะได้แบบสุขภาพแข็งแรง healthy healthy นะคะ ยังไงวันนี้เจี๊ยบไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ